1 2 3 4 5กับผมพระมหาดิศักดิ์อุปวัฒโนนะครับอยู่ที่วัดศรีบุญเรืองบ้านหาดแพงนะครับ ถิ่นฐานบ้านเกิดของพระเดชพระคุณหลวงตานะครับพระครูภาวนากิจจาธรเด้อนะครับ วันนี้นะครับพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ มอบให้พระอาจารย์พระครูบดีกาหนูเพียรนะครับ นำเอารถปิกอัพนะครับ เด้อขน ผลหมากรากไม้นะครับอันนี้เป็นผลหมากรากไม้กล้วยไข่นะครับที่คุณโยมวนิดาบุญวงศ์นะครับและคุณโยมมานัดจากนู้นนะครับอำเภอปุ่งน้ำร้อนถวายมานะครับที่วัดบ้านเก่าบ่อ ตัน1 ตันกับอีก3 กิโลนะครับ ส่วนนี้มาแต่ตลาดเจริญศรีนะครับ นี่กำลังจะแบ่งนะครับแบ่งผักผลไม้ออกเป็นส่วนเป็นส่วนนะครับให้ญาติโยม ได้นำไปปรุงเป็นอาหารและมาทำบุญนะครับบุญห่อข้าวน้อยนะครับนี่ นะครับที่นั่งอยู่ตรงหน้านี่พระอาจารย์จักริดนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ <laughs> เด้อนะครับ อยู่บ้านเอิ้นยังครับนี่มันแก้วอยู่บนนี้ บางที่ก็เรียกมันแก้วนะครับบางที่ก็เรียกมันเทศนะครับแต่ที่บ้านผมเรียกมันแก้วนะครับนี่ นะครับหัวเล็กหัวใหญ่นะครับนี่ เด้อ เอาบุญพิเศษนะครับบุญข้าวสากนะครับบุญห่อข้าวน้อยนะครับนี่ แผนกล้างนี่นะครับไม่กลัวฝนนะครับแผนกล้างถั่วนะครับ <coughs> ถั่วดินนะครับนี่ <coughs> ดินล้วนๆนะครับ ถั่วเป็นส่วนน้อยนะครับนี่ <laughs> สมจริงๆนะครับ ถั่วลิสงนะครับแต่ที่บ้านเรียกถั่วดินนะครับนี่ เด้อนี่นะครับครูบาอาจารย์นะครับกำลังจะแบ่ง นะครับ ผักผลไม้ต่างๆนะครับไปให้ญาติโยมนะครับได้ทำบุญนะครับ ประมาณ300หรือ400ชุดนี่นะครับ จัดเป็นห่อเป็นห่อเป็นห่อไว้นะครับใส่ถุงพลาสติกนะครับ ทั้งพริกทั้งกระเทียม นี่นะครับนี่เสียงทำวัดเมื่อเช้าเพราะๆนะครับนี่ โอ้นะครับหวยหวนเลยนะครับพระอาจารย์ท่านนะครับ เด้อนะครับ นานแล้วนะครับไม่ได้ยินเสียงแบบนี้นะครับนี่ เด้อเมื่อเช้านี้นะครับนี่ไลฟ์สดไปอยู่นะครับ นาน <laughs> เด้อนะครับอันนี้มันแก้วนะครับที่ห่อดีๆนี่เป็นพริกนะครับ พริกหัวหอมนะครับ ถุงขาวๆนี่เป็นกอยนะครับกอยแช่น้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วอันนี้เป็นเผือกนะครับ ลูกหลานบ้านหาดแพงนี้นะครับนี่ขอโทษขออภัยท่านจะไม่ชอบออกกล้องนะครับ <laughs> เด้อนะครับเผือกนะครับ แบ่งไปเป็นชุดเป็นชุดนะครับพระอาจารย์พระครูท่านบอกว่าลืมมันนกนะครับ มันเทียนหรือมันนกนี่นะครับ ไปซื้ออยู่แต่ลืมนะครับนี่กำลัง พระอาจารย์สายฝนนะครับ พระอาจารย์สายฝนพระอาจารย์ถกลเกียรตินะครับกำลังมาแบ่งนะครับนี้ กล่องละเท่าไหร่นี่ครับนี่ กล่องละ10หน่วยเนาะ20กล่อง เด้อนะครับก่อนอื่นนี่นับมะละกอก่อนนะครับจากนั้นก็นับ ฟักทองนะครับเพราะมันนับง่ายนะครับส่วนผู้ใดจะนับพริกก็นับไปนะครับ <laughs> เด้อ นะครับ อาจารย์ท่านมี ID Line นะครับประจำตัวนะครับ พระหาดแพงนี้จะมี ID Line ทุกรูปนะครับอยู่ด้านหลังนะครับ โอ้ย ฟักทองนะครับนี่ แม่ขาวแม่ชีที่มาด้วยกัน1รถ6ล้อนะครับพักอยู่ด้านล่างนะครับ ส่วนครูบาอาจารย์ที่เดินทางมาแต่วัดบ้านเก่าบ่อนะครับพักอยู่ด้านบนศาลานะครับ มีพื้นที่ไม่มากนะครับวัดประมาณ3ไร่กว่าๆนะครับ โยมประพัฒน์นี่บ่สิมาแบ่งซอย นะครับมีรูปหนึ่งไม่ชอบออกกล้องนะครับแต่มาทำงานอยู่นะครับคนถ่ายก็ยิ่งชอบถ่ายนะครับ นี่นะครับนี่ มี ID Line อยู่ด้านหลังนี่นะครับนี่ <laughs> คนแห่งบ่มักออกกล้องแห่งมักถ่ายจี นะครับแต่รูปจะมี ID Line ไม่เหมือนกันนะครับ <laughs> อีหยังคือสิบังให้ได้ยังนี่เดี๋ยวลูกหลานจำว่าได้เด้อนี่ เด้อนะครับแผนกบัญชีนะครับกำลังคิดบัญชีนะครับนี่ เพิ่นต้องการจักถุงครับนี่
เบิดเลยครับนับเบิดเลยครับ เป็นหน่วยเลยครับ
เป็นหน่วยเลย
เป็นหน่วยเป็นหัว
โอ้เช็คจำนวนมังกรจังไปแบ่งแม่นบ่นี่
แม่นครับ
เด้อนะครับสงสารคนนับกระเทียมนะครับกว่าจะรู้ว่ามี <laughs> นะครับครูบาอาจารย์จากวัดหาดแพงนี้นะครับว่าจะมีกี่ชิ้นนะครับให้นับทุกอย่างนะครับนี่ โอ้ย ยังพริกอยู่เด้อครับนี่เด้อพริกนี่ นะครับพริกขี้หนูนะครับ <laughs> เด้อนะครับเพื่อจะได้แบ่งนะครับประมาณ300หรือ400ห่อนี่นะครับ ต้องนับก่อนนะครับถึงจะข้อมูลถึงจะตรงนะครับ <laughs> ฝ่ายนับกระเทียมนะครับนี่ นับกระเทียมนับมันนะครับมันแก้วนะครับ โอ้ย นับกระเทียมนี่คงจะไม่ไหวนะครับ เนื่องจากฝนมันแรงนะครับมันก็เลยมีแต่ลูกเล็กๆนะครับนี่หัวเล็กๆนะครับ นี่นะครับนี่นับกระเทียมนะครับ แบ่งเป็นชุดละ10บ่ครับนี่ถามไม่ได้เลยนะครับสมาธิจะเสียนะครับนี่ <laughs> เดี๋ยวจะลืมนะครับ <laughs> เด้อนะครับ <laughs> แห้งน้อยๆนะครับมารบกวนสมาธิของครูบาอาจารย์นะครับสงสัยจะนับผิดแล้วนะครับ เด้อ เอาขอหยุดการถ่ายวิดีโอเพียงเท่านี้ก่อนเด้อ